สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยจ้ะนี่เลยค่ะ ใช้นะคะเลือกใช้นะคะ เลือกใช้ผ้าฝ้ายทอมือสีตะกอเลือกใช้ผ้าฝ้ายทอมือสีตะกอลายดอกพิกุลสีแดงค่ะ คุณลูกค้าคะนำมาตัดเป็นเสื้อคลุมนำมาตัดเป็นเสื้อคลุมสวยๆนะคะ ตรงขอบเนี่ยนะคะเราใช้เป็นผ้าไหมผสมฝ้ายนะคะ ที่นุ่มใช้ตัดเสื้อนะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะทำมาเป็นขอบตรงนี้ขึ้นนะ ก็จะมีความแข็ง ก็จะมีความแข็งนะคะ อยู่ทรงมากขึ้นทำให้เสื้อดูสวยทำให้เสื้อดูสวยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เพิ่มเติมนะคะ บริเวณหัวกระเป๋าตรงนี้ด้วยนะคะทำใบใหญ่ ๆ ให้เลย <laughs> ทำใบใหญ่ ๆ ให้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะเสื้อตัวนี้นะคะ อกนะคะ รอบอกอยู่ที่ 46 นิ้ว รอบอกนะคะอยู่ที่ 46 นิ้วไซส์นะคะ XL นะคะ S M L อันนี้ XL เนาะไซส์ 46 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 25 นิ้ว ความยาวเสื้ออยู่ที่ 25 นิ้ว ความยาวแขนอยู่ที่ 19 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้านะคะสามารถนะคะสั่งตัดได้นะคะ สั่งตัดได้นะคะ ราคานะคะ 2,500 บาท ราคานะคะ 2,500 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหมือนที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าค่ะ เสื้อคลุมผ้าฝ้ายทอมือ เสื้อคลุมผ้าฝ้ายทอมือแท้100%ค่ะ คุณลูกค้าค่ะนี่เลย ลายดอกพิกุลลายดอกพิกุลสวยๆนะคะ สีแดงสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสีแดงแบบนี้สวยพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้นะ โอนมัดจำ1,000 บาท โอนมัดจำ1,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าใส่ไซส์อะไรแจ้งได้เลยเนาะ S M L XL นะคะ S นะคะรอบอกอยู่ที่ 36 นิ้วนะคะ M นะคะ รอบอกอยู่ที่ 40 นะคะ L นะคะ รอบอกอยู่ที่ 44 เนาะแต่รุ่นนี้นะคะ คุณพี่บอกว่าขอเป็นรอบอก 46 ได้เลยจ้ะพี่ได้เลยจ้านี่เลยค่ะ ตัดให้เลยค่ะ ตัดให้เลยพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้าค่ะ และที่สำคัญนะช็อปครบทุก 500 บาทช็อปครบทุก 500 บาทนะคะ ทางร้านนะคะ มีของขวัญของฝากมอบให้ด้วยนะคะ คุณพี่ท่านนี้นะคะ ได้รับของฝากเลยนะ 5 ชิ้นเลยจากคุณพี่คะจัดหนักจัดเต็มให้เลยสำหรับโปรโมชั่นเดือนตุลาคมนี้ตุลาคมนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าจากช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ จัดหนักจัดเต็มให้เลยคุณลูกค้าค่ะ สวยๆอย่างนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟพร้อมโปรโมชั่นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แล้วก็มีของขวัญของฝากมอบให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณมากๆเลย ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนจากคุณลูกค้านะคะ ชื่นชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหนของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะ 089 041 6008 089 041 6008 หรือว่าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ชื่นชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหนของร้านแม่มะลิผ้าไทยก็ยินดีให้บริการนะคะ คุณลูกค้าค่ะชอบไหมสวยๆแบบนี้เลย <laughs> ชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักมาถามได้นะคะพี่คะผ้าฝ้ายทอมือนะที่อยู่ด้านบน 1,590 บาทนะคะนำมาตัดเสื้อต้องใช้นะคะ ผืนขวาผืนสองสามสามผืนจะได้ 2 ตัว3ผืนจะได้ 2 ตัวนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเพิ่มเติมได้นะ สั่งตัดเสื้อนะคะ สั่งตัดผ้าถุงยินดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้ากับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราง่ายๆเพียงแค่โทรเข้ามาค่ะ 0890416008 0890416008 หรือว่าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะ add ไลน์เข้ามาได้เลยใช้เบอร์โทรเบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณทุกการสนับสนุนนะคะหน้าร้านอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดหน้าร้านอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าแวะมาดูแวะมาช็อปได้เลยเนาะสินค้ามีให้เลือกเยอะแยะมากมายหลากหลายแบบหลากหลายรายการนะคะเข้ามาในปั๊มเนาะเห็นอเมซอนนะคะคุณลูกค้าเห็นอเมซอนไหมร้านเราอยู่ขวามือร้านแรกเลยอยู่ร้านหัวมุมเลยนะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าท่านใดชื่นชอบสนใจนะคะสินค้างานผ้าไทยผ้าทอของขวัญของฝากของรับไหว้งานแต่งของย้ายตำแหน่งนะคะต้อนรับตำแหน่งใหม่นะคะคุณลูกค้าค่ะยินดีค่ะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะแวะมาจากคุณลูกค้าค่ะร้านเปิดให้บริการนะคะตั้งแต่ 9 นาฬิกานะคะจนถึงเวลาเนาะ 16.00 น.คือ 4 โมงเย็นนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าแวะมาชมแวะมาช็อปได้เลยนะสินค้าเยอะแยะมากมายหลากหลายแบบหลากหลายรายการค่ะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดติดตามด้วยนะจ๊ะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะสวัสดีค่ะ